สวัสดีครับอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน พระธรรมเอเสเคียลบทที่ 20 21 และพระธรรมยากอบบทที่ 5 เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิมเอเสเคียลบทที่ 20 อิสราเอลกบฏอย่างต่อเนื่องมาในวันที่ 10 เดือนที่ 5 ในปีที่ 7 ผู้ใหญ่ของอิสราเอลบางคนมาทูลถามพระยาเวห์พวกเขานั่งอยู่ข้างหน้าข้าพเจ้าและพระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยพูดกับผู้ใหญ่ของอิสราเอลและกล่าวกับพวกเขาว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าพวกเจ้าจะมาถามเราหรือพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้เรามีชีวิตอยู่แน่นอนอย่างไรเราจะไม่ยอมให้พวกเจ้ามาถามเราเจ้าจะพิพากษาพวกเขาหรือไม่บุตรมนุษย์เอ๋ยเจ้าจะพิพากษาพวกเขาหรือไม่ให้เขาทั้งหลายรู้ถึงความน่าสยดสะเอียนของบรรพบุรุษเขาจงกล่าวกับพวกเขาพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าในวันนั้นที่เราเลือกสรรอิสราเอลไว้เราปฏิญาณต่อพงศ์พันธุ์ของวงวานยาโคบโดยสำแดงตัวเราให้พวกเขารู้จักในแผ่นดินอียิปต์เราปฏิญาณกับเขาว่าเรายาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้าวันนั้นเราก็ปฏิญาณต่อเขาว่าเรานำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์ไปยังแผ่นดินที่เราหาให้เขาทั้งหลายแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์เป็นแผ่นดินที่งามที่สุดของแผ่นดินทั้งหมดและเรากล่าวแก่เขาว่าพวกเจ้าละคนจงทิ้งสิ่งที่น่าขยะแขยงในตาของเจ้าจ้องมองอยู่เสียอย่าทำเจ้าให้เป็นมลทินด้วยรูปเคารพของอียิปต์เราคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้าเขาทั้งหลายกบฏต่อเราและไม่ยอมเชื่อฟังเราทั้งหลายได้ละทิ้งสิ่งที่น่าขยะแขยงซึ่งในตาของเขาทุกคนจ้องมองอยู่นั้นพวกเขาก็ไม่ได้ละทิ้งรูปเคารพของชาวอียิปต์แล้วเรากล่าวว่าเราจะระบายความโกรธของเราออกมาเหนือพวกเขาและให้ความกริ้วของเราที่มีต่อเขาออกมาจนหมดกลางแผ่นดินอียิปต์เราทำโดยเห็นแก่นามของเราเองไม่ให้นามนั้นถูกดูหมิ่นในสายตาของประชาชาติซึ่งพวกเขาอาศัยอยู่ด้วยเราจึงสำแดงตัวเราต่อหน้าประชาชาติให้พวกเขารู้จักในการที่เรานำคนอิสราเอลออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ดังนั้นเราจึงนำพวกเขาออกมาจากแผ่นดินอียิปต์และนำเขามายังถิ่นทุรกันดารเราให้กฎเกณฑ์ของเราแก่เขาทั้งหลายและสำแดงกฎหมายของเราให้เขารู้ถ้าเขาตามสิ่งเหล่านี้ก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยสิ่งเหล่านี้ยิ่งกว่านั้นอีกเราให้สะบาโตของเราแก่เขาทั้งหลายเป็นหมายสำคัญระหว่างเราและเขาเพื่อเขารู้ว่าเราคือยาเวห์ผู้ทำให้พวกเขาบริสุทธิ์พงศ์พันธุ์อิสราเอลได้กบฏต่อเราในถิ่นทุรกันดารเขาไม่ได้ดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเราและปฏิเสธหมายของเราซึ่งถ้าใครรักษาก็ดำรงชีวิตอยู่ได้แต่พวกเขาลบหลู่วันสะบาโตของเราอย่างหนักแล้วเรากล่าวว่าเราจะระบายความโกรธของเราออกมาเหนือพวกเขาในถิ่นทุรกันดารและทำให้พวกเขาหมดสิ้นไป เขาก็ทำโดยเห็นแก่นามของเราเองเพื่อไม่ให้นามนั้นเสื่อมเสียเกียรติในสายตาของประชาชาติทั้งหลายคือพวกที่เราได้นำคนอิสราเอลออกมาต่อหน้าเขายิ่งกว่านั้นอีกเราได้ปฏิญาณต่อเขาทั้งหลายในถิ่นทุรกันดารว่าเราจะไม่นำพวกเขาเข้ามาในแผ่นดินซึ่งเราได้ให้แก่เขาเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์เป็นแผ่นดินที่ดีงามที่สุดของแผ่นดินทั้งหมดเพราะพวกเขาปฏิเสธกฎหมายของเราและไม่ดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเราและลบหลู่สะบาโตของเราว่าใจของพวกเขาติดตามรูปเคารพของเขาถึงกระนั้นตาของเราก็ยังปราณีเขาทั้งหลายเราไม่ได้ทำลายเขาหรือทำให้เขาสูญสิ้นไปในถิ่นทุรกันดารนั้นและเราพูดกับบุตรหลานของพวกเขาในถิ่นทุรกันดารนั้นว่าอย่าดำเนินตามกฎเกณฑ์ของบรรพบุรุษของเจ้าหรือรักษากฎหมายของเขาหรือทำให้ตัวเจ้าเป็นมลทินด้วยรูปเคารพของเขาเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทั้งหลายจงดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเราและจงรักษากฎหมายของเราและจงประพฤติตามรักษาบรรดาซาโตของเราให้บริสุทธิ์เพื่อจะเป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับเจ้าเพื่อเจ้าจะทราบว่าเราคือยาเวห์ซึ่งเป็นพระเจ้าของเจ้าทั้งหลายลูกหลานเหล่านั้นก็กบฏต่อเราเขาทั้งหลายไม่ได้ดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเราและไม่รักษากฎหมายของเราด้วยการกระทำตามสิ่งเหล่านั้นถ้ามนุษย์รักษาก็จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยสิ่งเหล่านั้นเขาได้ลบหลู่บรรดาสปาโตของเราและเรากล่าวว่าเราจะระบายความโกรธของเราออกมาเหนือพวกเขาและให้กลิ้วของเราที่มีต่อเขาออกมาจนหมดในถิ่นทุรกันดารแต่เราได้หดมือของเราไว้ทำโดยเห็นแก่นามของเราเองให้นามนั้นเสื่อมเกียรติในสายตาของประชาชาติคือคนที่เราได้นำชนอิสราเอลออกมาต่อหน้าเขายิ่งกว่านั้นอีกได้ปฏิญาณต่อเขาทั้งหลายในถิ่นทุรกันดารว่าเราจะกระจายพวกเขาไปท่ามกลางประชาชาติและแยกเขาไปอยู่ตามประชาชาติทั้งหลายว่าพวกเขาไม่ได้ทำตามกฎหมายของเราแต่ปฏิเสธกฎเกณฑ์ของเราลบหลู่บรรดาสปาโตของเราและในตาของเขาก็จ้องมองอยู่ที่รูปเคารพแห่งบรรพบุรุษของเขายิ่งกว่านั้นอีกเราได้ให้กฎเกณฑ์ที่เลวพวกเขาและให้กฎหมายที่ไม่ทำให้พวกเขาดำรงชีวิตอยู่ได้เมื่อทำตามเราให้พวกเขาเป็นมลทินด้วยของถวายของเขาเองและด้วยบุตรหัวปีทั้งหมดเราจะทำให้พวกเขาคร้ามกลัวเพื่อให้เขาทั้งหลายรู้ว่าเราคือยาเวห์ฉะนั้นบุตรมนุษย์เอ๋ยจงพูดกับพงศ์พันธุ์อิสราเอลและกล่าวกับพวกเขาว่ายาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าบรรพบุรุษของเจ้าทั้งหลายได้หมิ่นประมาทเราอีกในเรื่องนี้โดยทำกับเราด้วยการทรยศว่าเมื่อเรานำพวกเขาเข้ามาในแผ่นดินที่เราปริญาณว่าให้เขาแล้วพวกเขาเนินเขาสูงที่ไหนหรือเห็นต้นไม้ใบดกที่ไหนเขาก็ถวายเครื่องบูชาของเขาณที่นั่นและถวายทำให้เราโกรธณที่นั้นเขาถวายกลิ่นที่พึงใจและเทเครื่องดื่มบูชาออกที่นั่นเราถามเขาว่าปูชนียสถานสูงซึ่งเจ้าเข้าไปนั้นคืออะไร แล้วก็เรียกที่นั่นว่าบามามาจนทุกวันนี้เพราะฉะนั้นกล่าวกับพวกพันอิสราเอลว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าพวกเจ้าตัวให้มลทินตามวิถีของบรรพบุรุษของเจ้าและเล่นชู้กับสิ่งน่าขยะแขยงของพวกเจ้าหรือเจ้าถวายของถวายโดยให้บรรดาบุตรชายลุยไฟนั้นเจ้าทำตัวให้มลทินด้วยรูปเคารพทั้งหมดของเจ้าจนถึงบัดนี้โอ้พงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ยแล้วเราพวกเจ้าถามเราหรือยาเวห์องค์เจ้านายตรัสว่าเรามีชีวิตอยู่แน่นอนเช่นไรเราจะไม่ให้เจ้ามาถาม ที่อยู่ในใจของพวกเจ้านั้นที่เกิดขึ้นแน่คือที่พวกเจ้าคิดว่าเราจะเป็นเหมือนประชาชาติทั้งหลายและเป็นเหมือนเผ่าต่างๆในประเทศทั่วไปคือการที่จะปรนนิบัติไม้และศิลาเจ้าจะทรงฟื้นฟูอิสราเอลยาเวห์องค์เจ้านายตรัสว่าเรามีชีวิตอยู่แน่นอนอย่างไรเราจะปกครองเหนือพวกเจ้าอย่างแน่นอนด้วยมือที่ทรงพลังด้วยแขนที่เหยียดออกและด้วยความโกรธที่เทลงมาจะนำเจ้าทั้งหลายออกมาจากชนชาติทั้งหลายและรวบรวมเจ้าออกมาจากประเทศทั้งปวงซึ่งเจ้าถูกกระจัดกระจายให้ไปอยู่ด้วยมือที่ทรงพลังด้วยแขนที่เหยียดออกและด้วยความโกรธที่เทลงมาเราจะนำพวกเจ้าเข้าไปในถิ่นทุรกันดารของชาติทั้งหลายและณที่นั่นเราจะพิพากษาเจ้าแบบหน้าต่อหน้าเราพิพากษาบรรพบุรุษของเจ้าในถิ่นทุรกันดารแห่งแผ่นดินอียิปต์อย่างไรเราพิพากษาพวกเจ้าอย่างนั้นพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละเราจะให้พวกเจ้าลอดผ่านใต้คทาไปและเราจะให้เจ้าเข้าสู่ข้อผูกมัดของพันธสัญญาเราจะชดใช้พวกกบฏเสียจากท่ามกลางเจ้าทั้งที่ละเมิดต่อเราเราจะนำพวกเขาออกจากแผ่นดินที่เขาไปอาศัยอยู่ชั่วคราวนั้นแต่เขาจะไม่ได้เข้าไปในแผ่นดินอิสราเอลและเจ้าจะทราบว่าเราเองคือยาเวห์พวกเจ้าโอ้พงศ์พันธุ์อิสราเอลพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าคนจงปรนนิบัติรูปเคารพของตนและทำต่อไปอีกถ้าหากเจ้าไม่เชื่อฟังเราแต่นามอันบริสุทธิ์ของเรานั้นเจ้าอย่าได้ลบหลู่ด้วยของถวายและด้วยรูปเคารพของพวกเจ้าอีกยาเวห์องค์เจ้านายตรัสว่าเพราะว่าบนภูเขาบริสุทธิ์ของเราคือภูเขาสูงของอิสราเอลที่นั้นพงศ์พันธุ์ของอิสราเอลทั้งหมดจะปรนนิบัติเราในแผ่นดินนั้นนั่นเราจะโปรดปรานพวกเขานั่นเราจะรับของถวายของเจ้าทั้งหลายทั้งของสักการะที่คัดเลือกที่ดีที่สุดนั้นเครื่องถวายบูชาบริสุทธิ์ทั้งหมดของเจ้าเราจะโปรดปรานพวกเจ้ากลิ่นที่น่าพึงพอใจเรานำเจ้าออกมาจากชนชาติทั้งหลายและรวบรวมเจ้าออกมาจากประเทศที่เจ้าถูกกระจัดกระจายไปอยู่นั้นเราจะสำแดงความบริสุทธิ์ของเราท่ามกลางเจ้าต่อหน้าต่อตาประชาชาติทั้งหลายพวกเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์เมื่อเรานำเจ้าเข้ามาในแผ่นดินอิสราเอลอันเป็นดินแดนซึ่งเราปฏิญาณไว้ว่าจะให้แก่บรรพบุรุษของเจ้าณที่นั้นเจ้าจะระลึกถึงวิถีทางและการกระทำทั้งหมดของเจ้าซึ่งเจ้าให้ทำตัวเจ้า ถิ่นและพวกเจ้าจะเกลียดชังตัวของเจ้าเพราะความชั่วทั้งหลายซึ่งเจ้าได้ทำนั้นแล้วพวกเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์โอ้พวกพันอิสราเอลเอ๋ยเราได้ทำให้กับเจ้าด้วยเห็นแก่นามของเราไม่ใช่ตามวิถีอันชั่วร้ายของเจ้าหรือตามการกระทำที่เสื่อมทรามของเจ้ายาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละเผยกล่าวโทษถิ่นใต้พระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงเดินหน้าไปยังทางใต้และเทศนากล่าวโทษถิ่นใต้จงเผยพระวจนะต่อแดนป่าไม้ในทิศใต้กล่าวกับป่าไม้ทางใต้ว่าจงฟังพระวจนะของพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่านี่แน่จะก่อไฟขึ้นในเจ้ามันจะเผาผลาญต้นไม้เขียวและต้นไม้แห้งทุกต้นที่อยู่ในเจ้าเสียและจะไม่สามารถดับเปลวเพลิงอันลุกโพลงนั้นได้และใบหน้าตั้งแต่ทิศใต้จนถึงทิศเหนือจะถูกไฟลวกมนุษย์ทุกคนจะเห็นว่าเรายาเวห์เป็นผู้ก่อไฟนั้นและไฟนั้นจะดับไม่ได้ ข้าพเจ้าจึงทูลว่าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านายเขาทั้งหลายกำลังกล่าวโทษถึงข้าพระองค์ว่าเป็นนักแต่งอุปมาไม่ใช่หรือเอเสเคียลบทที่ 21 ดาบของพระเจ้าที่ชักออกพระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงมุ่งหน้าต่อสู้เยรูซาเล็มและเทศนาต่อสู้สถานศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเผยพระวจนะต่อสู้แผ่นดินอิสราเอลกล่าวแก่แผ่นดินอิสราเอลว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่านี่แน่เราจะต่อสู้เจ้าและเราจะชักดาบออกจากฝักเราจะตัดทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรมออกจากเจ้าเสียเราจะตัดทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรมออกจากเจ้าเสียเพราะฉะนั้นดาบของเราจะออกจากฝักไปต่อสู้มนุษย์ทั้งหมดจากทิศใต้ถึงทิศเหนือแล้วมนุษย์ทุกคนจะรู้ว่าเราคือยาเวห์เราได้ชักดาบของเราออกจากฝักแล้วและไม่คืนใส่ฝักอีกมนุษย์เอ๋ยจงถอนหายใจด้วยความระทมใจและความขมขื่นจงถอนหายใจต่อหน้าต่อตาเขาทั้งหลายและเมื่อเขาทั้งหลายถามว่าทำไมท่านถอนหายใจเจ้ากล่าวว่าเพราะเรื่องข่าวนั้นเมื่อข่าวนั้นมาถึงแล้วมันจะทำให้หัวใจสลายไปทำให้ทุกมืออ่อนเปลี้ยทำให้ทุกวิญญาณ สลบสลายและทำให้ทุกหัวเข่าอ่อนเปลี้ยดังน้ำดูสิครั้นกำลังมาถึงและต้องสำเร็จพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละพระวจนะของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงเผยพระวจนะและกล่าวว่าองค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าดาบเล่มหนึ่งดาบเล่มหนึ่งที่ถูกลับให้คมและถูกขัดให้มันด้วยถูกลับให้คมเพื่อการเข่นฆ่าขัดมันเพื่อให้แวววาวเหมือนฟ้าแลบพวกเราจะร่าเริงได้หรือของเราเอ๋ยเราได้ประมาทไม้ทันทกรและไม้เรียวทุกอย่างดาบจึงถูกมอบไว้ให้ขัดมันและจะถือไว้ในฝ่ามือดังนั้นจะถูกลับให้คมและขัดมันเพื่อจะมอบไว้ในมือของผู้ฆ่ามนุษย์เอ๋ยจงร้องไห้และคร่ำครวญเพราะจะเป็นการต่อสู้ประชากรของเราและต่อสู้บรรดาเจ้านายของอิสราเอลพวกเขาจะถูกโยนให้แก่ดาบพร้อมกับประชากรของเราเพราะฉะนั้นจงตีอกชกหัวของเจ้าฉะนั้นจงใคร่ครวญคทาถูกดูหมิ่นแล้วเรื่องนั้นจะไม่เกิดขึ้นหรือพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้แหละส่วนเจ้าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงเผยพระวจนะจงตบมือและปล่อยดาบให้ตกลงมา2ครั้งถึง3ครั้งคือดาบที่จะฆ่าคนดาบที่จะฆ่ากันอย่างมากมายมันล้อมพวกเขาไว้ดังนั้นใจสลายของคนมากมายจะสะดุดล้มเราได้ตั้งดาบเพื่อการเข่นฆ่าไว้ที่ประตูเมืองทุกแห่งของเขา วาบเหมือนฟ้าแลบดาบถูกขัดมันเพื่อจะเข่นฆ่าให้คมและโจมตีทางขวาและหันไปทางซ้ายคือที่ใดก็ตามที่ด้านคมของเจ้ามุ่งไปแล้วเราจะตบมือของเราด้วยและให้ความโกรธของเราที่มีต่อเขาออกมาจนหมดเราคือยาเวห์ลั่นวาจาไว้แล้วพระของพระยาเวห์มายังข้าพเจ้าอีกว่าส่วนข้าพเจ้าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงขีดเส้นทางไว้สองทางให้ดาบของกษัตริย์บาบิโลนเข้ามาสองเส้นทางออกจากแผ่นดินเดียวกันและจงทำป้ายบอกทางไว้ตรงหัวถนนที่แยกเข้าเมืองขีดเส้นทางหนึ่งให้ดาบมายังเมืองรับบาของคนอัมโมนและอีกเส้นทางมายังยูดาห์ถึงกรุงเยรูซาเล็มเมืองที่มีกำแพงเพราะว่ากษัตริย์บาบิโลนยืนอยู่ตรงทางแพร่งของหัวถนนทั้งสองเพื่อทายเขาเขย่าลูกธนูและปรึกษารูปเคารพทั้งมองดูก้อนตับเขามีฉลากเสี่ยงทายของเยรูซาเล็มในมือขวาเพื่อตั้งเครื่องทะลวงเพื่ออ้าปากสั่งให้ทำลายล้างเพื่อส่งเสียงตะโกนให้รบตั้งเครื่องทะลวงไว้ที่ประตูเมืองเพื่อสร้างเชิงเทินและก่อกำแพงแต่สำหรับคนนั้นที่เคยสาบานกับกษัตริย์บาบิโลนเขาเสี่ยงการทายนี้เหมือนเป็นเรื่องไม่จริงในสายตาของพวกเขาแต่กษัตริย์บาบิโลนจะทำให้พวกเขาระลึกถึงความผิดบาปเพื่อพวกเขาจะถูกจับตัวได้ฉะนั้นพระเวองค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าเพราะพวกเจ้าได้ทำให้เราระลึกถึงการละเมิดของเจ้าทำให้การทรยศของเจ้าถูกเผยออกและบาปของเจ้าได้ปรากฏในการกระทำทั้งหมดของเจ้าเจ้าทำให้เราระลึกขึ้นมาได้ เจ้าจึงต้องถูกจับไปด้วยมือของศัตรูเจ้าโอ้เจ้านายอิสราเอลที่ชั่วช้าและเลวทรามวันกำหนดของเจ้ามาถึงแล้วคือวันเวลาแห่งการลงโทษครั้งสุดท้ายพระเวองค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่าจงปลดผ้าโพกศีรษะและถอดมงกุฎออกสิ่งต่างๆที่ไม่คงอยู่อย่างที่เคยเป็นให้ยกชูสิ่งที่ต่ำขึ้นและกดสิ่งที่สูงให้ต่ำลงพังทลายพังทลายพังทลายเราจะทำให้เป็นเช่นนี้แต่นี่ก็จะไม่เกิดขึ้นด้วยจนกว่าผู้พิพากษาจะมาและเราจะมอบให้แก่ผู้นั้นเจ้าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงเผยพระวจนะและกล่าวว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้เกี่ยวกับคนอโมนและเกี่ยวกับการเยาะเย้ยของเขาทั้งหลายว่าเล่มหนึ่งดาบที่ถูกชักออกเพื่อการเข่นฆ่าถูกขัดให้ดื่มเลือดและขัดให้แวววาวให้นิมิตปลอมแก่เจ้าและให้คำทำนายเท็จแก่เจ้าเพื่อจะวางเจ้าไว้บนคอของผู้ชั่วร้ายและเลวทรามผู้ซึ่งวันกำหนดมาถึงแล้วคือเวลาแห่งการลงโทษครั้งสุดท้ายให้ดาบกลับเข้าฝักณสถานที่ที่เจ้าถูกสร้างเราจะพิพากษาเจ้าในแผ่นดินดั้งเดิมของเจ้าเราจะเทความโกรธกริ้วของเราเหนือเจ้าและเราจะพ่นบนตัวเจ้าไฟแห่งความพิโรธของเราและเราจะมอบเจ้าไว้ในมือของคนโหด ฝีมือในการทำลายล้างเจ้าจะเป็นเชื้อเพลิงไว้ใส่ไฟโลหิตของเจ้าจะอยู่ในแผ่นดินจะไม่มีใครจดจำเจ้าไว้อีกเลยเพราะเราคือยาเวห์ได้ลั่นวาจาแล้วสัญญาใหม่ ยากอบบทที่ 5 เตือนผู้มั่งมี ท่านผู้มั่งมีฟังให้ดีร้องไห้และคร่ำครวญเถิดเพราะความทุกข์ต่างๆกำลังจะเกิดกับท่านมั่งมีของท่านสูญเสียไปแล้วและเครื่องนุ่งห่มก็ถูกแมลงกัดกินทองคำและเงินของท่านก็ขึ้นสนิมและสนิมนั้นจะเป็นพยานต่อต้านท่านเผาผลาญเลือดเนื้อของท่านดุจเปลวเพลิงจะเก็บสมบัติไว้ในช่วงเวลาแห่งวาระสุดท้ายดูเถิดค่าจ้างที่ท่านไม่ได้จ่ายคนงานซึ่งเก็บเกี่ยวนาของท่านกำลังร้องต่อต้านท่านร้องของบรรดาผู้เกี่ยวได้ทราบถึงหูของพระผู้เป็นเจ้าจอมโยธาท่านชีวิตอยู่บนโลกอย่างฟุ่มเฟือยและหาความสำราญใส่ตัวท่านบำเรอจิตใจจนอ้วนพีไว้เพื่อวันประหารได้กล่าวโทษและฆ่าคนที่มีความชอบธรรมเขาก็ไม่ต่อต้านท่านทนทุกข์และความอดทนฉะนั้นพี่น้องเอ๋ยจงอดทนจนถึงวันที่พระผู้เป็นเจ้าจะมาดูสิว่าชาวนาชาวสวนรอคอยผลอันล้ำค่าจากที่นาและมีความอดทนรอคอยฝนตอนต้นและปลายฤดูท่านก็ควรอดทนเช่นกันทำใจให้ดีไว้เพราะใกล้วันที่พระเป็นเจ้าจะมาแล้วน้องเอ๋ยอย่าบ่นต่อว่ากันเลยท่านเองจะได้ไม่ถูกกล่าวโทษดูเถิดผู้พิพากษากำลังยืนอยู่ที่ประทับน้องเอ๋ยจงเอาแบบอย่างในการทนทุกข์และความอดทนของผู้เผยคำกล่าวของพระเจ้าที่พูดในพระนามของพระผู้เป็นเจ้าเถิดเราก็นับว่าบรรดาผู้ที่มีความบากบั่นเป็นผู้มีความสุขท่านได้ยินเรื่องความบากบั่นของโยบได้เห็นความประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าในที่สุดแล้วพระผู้เป็นเจ้ามีความเมตตาและความเห็นใจเป็นอย่างยิ่ง ของข้าพเจ้าเอ๋ยกว่าสิ่งอื่นใดท่านอย่าสบถสาบานไม่ว่าต่อสวรรค์หรือต่อโลกหรือคำมั่นสัญญาอื่นใดเลยแต่จงเป็นเพียงใช่ก็ว่าใช่และไม่ก็ว่าไม่เพื่อท่านจะได้ไม่ถูกกล่าวโทษอธิษฐานด้วยความเชื่อพวกท่านคนใดไหมที่กำลังทนทุกข์ทรมานอยู่ให้เขาอธิษฐานเถิดใครร่าเริงไหมให้เขาร้องเพลงสรรเสริญเถิดพวกท่านคนใดไหมที่เจ็บป่วยให้เขาขอให้บรรดาผู้ปกครองของคริสตจักรมาอธิษฐานเพื่อเขาเจิมเขาด้วยน้ำมันในพระนามของพระผู้เป็นเจ้าอธิษฐานด้วยความเชื่อจะทำให้คนป่วยหายได้พระผู้เป็นเจ้าทำให้เขามีสุขภาพดีอีกและถ้าเขาได้กระทำบาปเขาก็จะได้รับการยกโทษฉะนั้นจงสารภาพบาปกันและกันและอธิษฐานเพื่อกันและกันเพื่อว่า ท่านจะได้รับการรักษาให้หายคำอธิษฐานของคนมีความชอบธรรมมีอานุภาพและเกิดผลมากเอลียาเป็นมนุษย์เหมือนกับเราท่านได้อธิษฐานอย่างแรงกล้าเพื่อไม่ให้ฝนตกและฝนก็ไม่ตกอยู่บนแผ่นดินถึง3 ปีครึ่งท่านอธิษฐานอีกและฟ้าสวรรค์ก็ทำให้ฝนตกลงมาและแผ่นดินโลกได้ผลิตพืชผลต่างๆพี่น้องของข้าพเจ้าเอ๋ยถ้ามีคนใดในพวกท่านหลงผิดไปจากความจริงมีคนพาเขากลับคืนมาจงทราบด้วยว่าคนที่พาคนบาปกลับมาจากที่ผิดจะช่วยให้จิตวิญญาณของเขาพ้นจากความตายและบาปมากมายจะได้รับการอภัยจบการอ่านประจำวันที่ 23 พฤศจิกายนพระเจ้าอวยพรครับ